เพื่อนแตกแล้ว
กูคืออาจารย์ ทำอะไรเพื่อนกู ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว ตอบเป็นชีไป ไปหน้าที่กูไอ้เหี้ยช่างกล้องไอ้สัตว์
มันเข้ามันเข้ามาค่อยออกก็ได้เว้ยเพราะว่ามันเอากล่องเอาของมาให้เราได้เว้ย เก็ตปะ
อ่า
มันเติมของมันก็ออกอะประมาณนั้น
กูจำได้ว่ามันถืออะไรไปบ้างวะ <laughs> กูถือไปบ้าง แล้วก็ไปม้วนซะ เดินหาแล้วกู เฮ้ย ไอ้เหี้ยตรงนี้ว่ะไอ้ตามเอา
อะไร ตรงไหน
แอมกาลาด ดิสโกด
ตลาด
bro I'm here I'm here
เจอ
with me ใช่มันโยนกระป๋องสเปรย์ เนี่ยไอไอฟิตติ้งขึ้นด้วย กาลาด bro ห้องนี้ว่ะ
โอ้ยตรงนี้ก็มีที่ซ่อนว่ะ
ฟิชชิ่งไปเอาของกัน
กดออฟว่ะ
เจอเหรอ
อืม
มึงอยู่ข้างนอกเหรอ
กูอยู่ในกอลานกับมึงเนี่ยแต่กูไม่ได้เปิดเซ็นเซอร์ไว้
แล้วใครวิ่งไปวะไอ้เหี้ยมัน
Okay, guys, I'm
อ่ะฮะ
ไป
ตลาดบอ
I think I found it.
อย่าอย่าอย่า it's กลาด
Yeah, get it.
เนี่ยด้วย ได้เฮียได้เฮีย ว้าวนี่ไง
Yeah, ghost is here. Right here.
เฮียเฮีย
ได้กดออฟมาหนึ่ง
Singing, the singing ghost. Wait. No, I know. Uh, wait. Singing.
มันดูอะไรวะ
It's a banshee.
บัญชีไร
The ghost orb was singing.
อ้าวอย่าตัง
ว่า
อะไรวะ
กุญแจรถไปไหนวะ
อยู่ตรงไหนอะกุญแจรถกูหยิบให้
หน้าบ้านนี่ไงมันอยู่ในมันอยู่ในตะกร้าเนี่ยมีปะ
ไม่เห็นมีเลย
แล้วมีคนหยิบไปแล้วมีคนหยิบไปแล้ว
มึงเปิดทีวีเหรอ
เออกูเปิด
Ghost orb, ghost orb.
บอกว่าอะไร
กดออฟ
โอ้โหไอ้เหี้ย กดโซ่กดโซ่ไอ้เหี้ยกูไม่อ่านไม่รู้
Uh, we need ultraviolet. Someone please pick this uh, dots projector.
โปรเจคเตอร์เนี่ยเหรอ
โปรเจคเตอร์
วางไว้
เออเอาเอามาสักคนหนึ่ง
วางไปแล้วอยู่ตรงนู้นน่ะ
เดเด inside inside inside
Inside. Please pick it up.
เดี๋ยวกูหยิบเองไอ้เหี้ย อ๋อมันบอกให้เอามาหยิบมาด้วย มาเพิ่ม
มันมืด ถ้าไม่ปรับอะ มันมืดเลยอะ
อืมใช่
Right here.
กดไลเฮียตรงนั้นเหรอในในในกระดาษใช่ไหมที่มันบอกอ่ะ
อืมใช่แต่มันหาจุดตรงนี้
อ่าเลเพล
นี่ หนาวตรงนี้มันบอกหนาวตรงนี้
ซัมวัน โคดวิดอันเนี้ย บอก detect paranormal ก็ detect ไปแล้วแต่ว่าอ๋อไมโครโฟน จับคลื่นเสียงด้วยไมโครโฟนเออกูวางไว้แล้วตรงนั้นนะ
เอาไมโครโฟนด้วย
แล้วก็ capture photo เอาที่ถ่ายรูปไปยังอ่ะ
มาแล้วอยู่ในนี้
เออบอกให้ถ่ายรูปให้ถ่ายรูป
เต็มเลย ถ่าย
สามอัน
ถ่ายรูปอะไรอ่ะ
ถ่ายรูป อะไรวะ ถ่ายรูป photo ถ่ายอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับเบาะแส
อ๋อต้องการรูปสามอย่าง
What's the temperature?
อ่ะกูได้ม้วนฟิล์มและได้ ghost orb หนึ่งอัน แล้วก็อะไรถ่ายอะไรได้เนี่ย
It's at, uh, at like three degrees Celsius.
Okay.
It keeps getting lower though, so we'll see.
มันไล่พวกมึงอ่ะ
Dots, did you see that?
มันอยู่แถวนั้นอ่ะอยู่หลังกระบะ
Where? Sorry.
There was dots.
Okay.
I'm see the ghost behind the car หลังรถอ่ะกูเห็นหลังวิ่งเดินอ่ะ ghost walk behind car <laughs>
กด record ไว้ดิ
กดไปแล้วกูกดกดอยู่น่ะเนี่ย
This one is going to be difficult as it's a banshee.
เห็นปะมันขึ้นเนี่ยขึ้นรูปเห็นปะ
ไม่ถ้าแบบว่ามันมีเซ็นเซอร์ด้วยอ่ะมันจะต้องให้มันเห็นเซ็นเซอร์
ก็เอาไปเพิ่มอีกตัวนึงอ่ะเพิ่มเอาไปสามอย่างแล้ว
The picture of these footprints.
เออเดี๋ยวมันมี temperature ดีกว่านี้เย็ดแม่เสียงเหี้ยอะไรวะ
ไม่รู้
Dots projector, dots projector.
โอ้ย projector dot projector
Now we need to find ultraviolet to make it prove that it's a banshee.
There's still no, um, no freezing temps yet.
So the yeah, I saw the okay. I know it's banshee as banshee requires ultraviolet.
ไอมีฟิชชิ่งเสียงเสียงกระลาด
กูอีกแก
วันดาว
กูอีกแก
Okay, who's dead? Someone is dead.
ไอคิว
ไอสัตว์เดินมันใส่หน้ากู เลยเหี้ย
Dear friend died.
หรอหลังในรถอะนะ
กูยืนอยู่หลังรถอ่ะเออ
Guys, listen.
มาแล้วเกิดแล้วมีมีควันแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วตรงมุมเลยถ่ายรูปถ่ายรูปเออถ่ายรูป
เออ มันวิ่งจุกกันอยู่เหรอ
เอออยู่หลังรถอะวิ่งรอบ
ไอ้ที่แล้วมันวิ่งจุกกันได้ไงวะ <laughs>
ไม่รู้แม่งเหี้ย
I'm gonna delete the footprint because the footprint doesn't count anymore.
Okay. Okay, I need to check the. Who's dead? Are you dead? Oh.
เอาตาย ทูดาว bro ตายห่าอีกตัว เหี้ยไปแล้ว
Five.
ตายหมดยังวะ
ยัง น่าจะแตกแล้วมั้ง
ไอ้เหี้ยเดบอดี้
แตกแล้ว
สัตว์
เพื่อนแตก
เหี้ยมึงลองพูดไหมกูได้ยิน
เพื่อนแตก ฮัลโหลฮัลโหล
อ่าไม่ได้ยิน
เออ เพื่อนแตกแล้ว
กูคืออาจารย์ ทำอะไรเพื่อนกู ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว ตอบเป็นชีป่ะ ตอบเป็นชีป่ะวะไอ้เกียวมาคุยอะเป็นชี
ไม่รู้อะ
กูอะตอบเป็นชีกูไปละไป <laughs> ไปแล้วกูโยนไม้เขียนเสร็จกูไปแล้วแวน ไอ้เหี้ยกำขี้ติกำตดไอ้เหี้ยไอ้แคมเมล่า <laughs> ไอ้เหี้ยตอบถูกว่ะบัญชีจริงว่ะ
Check the rooms.
มันบอกว่าอะไรเช็ครูปอ่ะ
เออ ขึ้นไปห้องที่แม่งกล้องส่องไปนั่นแหละ
Okay, temperature is really low here.
โอเค temperature very low here
Uh, close to zero.
F E M F three point five.
E M F ไฟว์
Uh, got the spirit box.
กับ Spirit Box The Twin อะ
E M F five and Spirit Box Light
I'll go get it.
Okay.
เฮ้ย
Raising temperature.
Moonlight ที่กับที่ไอ้สัส
Freezing Temperature ด้วย
Raising temperature.
เจอ Bedroom
พิชชิ่งเลยเหรอวะ เมื่อกี้บอก
อืม Freezing ด้วย
เจอแล้วดิเนาะ
มันบอกว่ามันบอกว่า temperature very low here มันบอก
เออ
เย็นจัด
Ghost writing, ghost writing. Take a picture of the ghost writing.
Ghost Writing ด้วยไอ้สัตว์
I left the camera in the room right now.
Okay. I'm gonna check it.
And I'm on my way with the uh, spirit box.
Okay.
ผีไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่วะ
I need to find the bone, bro. Take the picture of it.
ฮะ
เบอร์อะไรเงี้ย
Can you put dots in the room?
อ่า
I will bring.
กูเห็นไฟกระพริบห้องนี้ก็ไฟกระพริบอะไอ้ตาม
I'm bringing the dots.
เฮ้ยไฟดับ
You want me to try spirit box? Uh, can you, can you step out here so I can try the spirit box?
Okay, okay. I think it's a shade.
Hold up.
อย่างไรอ่ะใครร้องอ้าววะ
เหี้ย
Okay, spirit box.
Yeah. Box.
Alright.
Yeah.
มันต้องจำเป็นต้องปิดไฟทั้งบ้านเลยวะไอ้เหี้ยมองคุยไม่
ทำไมแม่งกูแม่งจับเสียงไม่ได้เลยวะ
I burned the
ทำไมตอนนี้กูฟังมันไม่ออกเลยวะ
It's giving spirit box.
Yeah, and I burned the crucifix, so there's no more protection in that.
เสียง
Now we need a sound recorder. Do we have it?
เสียงมาจากไอ้ห้องนี้ เต็มร้อยคืออะไรวะฟอร์เย่คืออะไร
I did the, um,
วะ
I did the
<laughs> ไอ้ตาม
spirit box next to it to see if it would record, but
ไม่รู้ อ่ะ
กูแปล ก่อนดิ
I don't know how that works.
ตั้งชื่อห้องแต่ละคนอ่ะ ตายเหรอ
เต็มร้อยอยู่ตลอดเวลาเนี่ย อะไร
กูแยะ <laughs> กูแตก
ห้องโถงมึงต่อยแตกห้องไหน
กูอยู่ข้างบนกูแตก
ห้องบนเหรอ
กูแตกห้องในเออ
แมนดาววัน
เป็นฉันเอง
ชั้นชั้นสองเหรอตาม
It's over, guys.
เออมันเดินมาตีกูหนีไม่ทัน Second floor
Okay.
อ๋อ second floor
Alright.
I'm getting some noise. Wait, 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 I'm getting some noise.
วัน แมนแมน ดาว second floor
Side, I think. First, I got some whisper. Now one more sign. Uh, one more sound. In one more sound.
ห้องในสุดเหรอตาม
He's throwing stuff in here.
เออ
Ah, he's angry. He's becoming stronger.
ห้องน้ำเหรอ
As we are getting weak.
มาอีกแล้ว
Watch out.
กูจะพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกู <laughs> ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูสาบผิดห้องน้ำแล้วไอ้เหี้ย
มึงต้องหาที่ซ่อนเว้ยแบบว่าในตู้เลยหรือไม่ก็หลังหัวที่ cover มิดตัวแต่ว่าปิดประตูไม่ได้เว้ยปิดประตูแม่งสุดท้ายมันเปิดได้เว้ย
โอ้ แล้วมันไอ้เหี้ยรู้ได้ไงอะกูแอบไปโถส้วมข้างๆโถส้วมมา
มันกวนตีนไง
It is over.
ไอ้แคนก็เลยกลายเป็น Skibidi Toilet ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูต้องเวลากินขนมปังแล้วสิ
Skibidi Toilet
Motherfucking.
<laughs>